วันนี้จะมาสอนปลด ultimate ท่า สาม ของ Bloody Roar สี่ นะครับ ก่อนอื่นเข้าไปที่โหมด Arcade นะครับ นี่ที่เป็นตัว C นะครับ จากนั้นเลือกตัวละครที่เราจะเล่นนะครับ ที่เราจะใส่ท่าก็คือเลือกไปที่นี่นะครับ อันที่ สี่ เลือกตัวละครที่เราจะเล่นนะครับ ผมใช้เป็นเฉินลองนะครับ มาเข้าโหมดที่ หนึ่ง ต่อนะครับ มันจะมีด่านให้เราเลือกเล่นนะครับ ให้ไปด่านขวาสุดเลยนะครับ เลื่อนไปด้านขวาสุด นี่ครับ แล้วก็มาอยู่ทางขวาสุดแล้ว เห็นไหมครับ ตามแผนที่ของผม ก็คือจะปลดล็อก ultimate ท่าสามนะครับ ตรงนี้ เราก็ไปใส่ท่ากันต่อเลยครับ เลือกเมนูที่สองนะครับ เพื่อใส่ท่าไม้ตายที่เราได้มา ไปที่เม็ดสีฟ้านะ แล้วเราก็จะเห็น ultimate ที่เราเคลียร์มาได้นะครับ ถอยหลังลงเดินหน้า beast นะครับ ก็คือถอยหลังลงเดินหน้า O นะครับ คือ ultimate สามกดใส่เข้าไปเลยนะครับ ให้มันเป็นตัว E แค่นี้ก็เสร็จสิ้นนะครับ กลับมาที่หน้าตัวละครนะครับ แล้วกด อาร์ หนึ่ง ให้มันขึ้นคำว่าเคลียร์นะครับ ก็คือเราใส่ ultimate สามมาแล้ว กดถอยหลังลงเดินหน้า O นะครับ เพื่อใช้ ultimate สามของเฉินลองก็จะประมาณนี้ครับ